Digital currency กับ cryptocurrency ต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับผมปุงนะครับ คุณอยู่กับช่อง Digital Asset Live ช่องที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับสินทรัพย์การเงินการลงทุนในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับ วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยนะฮะเกี่ยวกับคำศัพท์ สองคำที่มันมีการใช้กันอย่างสลับไปสลับมานะครับ ว่ามันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไง นั่นก็คือคำว่า Digital currency กับคำว่า cryptocurrency นั่นเองครับ คือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยคำว่า Digital currency กับ cryptocurrency เนี่ยมันจะมีความหมายที่แตกต่างแยกกันอย่างชัดเจนเลยนะฮะถ้าพูดถึงคำว่า Digital currency เนี่ยมันก็จะหมายถึงเงินตราปกตินะครับ อย่างเช่นเป็นตัวของหยวนบาท หรือว่าดอลลาร์ที่มันออกโดยรัฐบาลกลางอ่ะเป็นระบบที่มีศูนย์กลางอ่ะเนาะเพียงแค่ว่ามันจะเป็นเงินที่อยู่ในระบบอินเทอร์เน็ต หรือว่าโทรศัพท์อะฮะสามารถส่งเคลื่อนย้ายได้ก็คือมันไม่ได้มีตัวตนที่มันเป็น physical อย่างเช่นเป็นเหรียญหรือว่าเป็นธนบัตรอะไรอย่างเงี้ยครับถ้ายกตัวอย่างก็เช่นดิจิตอลหยวนนะฮะที่ออกโดยรัฐบาลกลางของจีนนะครับหรือว่า ซี บี ดี ซี ที่เป็นความร่วมมือกันระหว่างธนาคารกลางทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนกลุ่มของคริปโตเคอเรนซีนะฮะหรือว่าที่เราคุ้นเคยกันโดยเรียกมันว่าเหรียญคริปโตเนี่ยถ้ายกตัวอย่างก็เช่น Bitcoin Ethereum หรือว่า Litecoin อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือสกุลเงินเหล่านี้นะครับเกิดจากกลุ่มคนบางกลุ่มเนาะที่มองว่าไอ้ระบบการเงินที่มันมีตัวกลางเนี่ยโดยธนาคารกลางหรือว่าเรียกว่า centralized เนี่ยครับมันมีจุดอ่อนบางอย่างที่ทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับพวกเขาก็เลยคิดค้นเทคโนโลยีที่เรียกว่าบล็อกเชนขึ้นมานะฮะซึ่งมันทำให้เราสามารถส่งข้ามมูลค่าข้ามโลกกันได้ โดยที่ไม่ต้องอาศัยตัวกลางนะครับแต่ปัญหาของคริปโตเคอเรนซีนะครับก็คือถึงแม้ว่าระบบบล็อกเชนเนี่ยมันจะดีแค่ไหนนะครับแต่ว่าสมัยก่อนไอ้สกุลเงินพวกนี้นะครับอย่างเช่น Bitcoin Litecoin Ethereum เนี่ยมันไม่ได้รับการยอมรับนะครับทำให้มันไม่สามารถทำหน้าที่ของ currency ที่แท้จริงได้ก็คือเป็นตัวกลางส่งข้ามมูลค่านะครับก็คือมันไม่สามารถซื้อของได้นั่นเองนะครับถ้าพูดง่ายๆแบบคุณมีบิตคอยน์คุณก็ไม่สามารถซื้อแฮมเบอร์เกอร์ซื้อรถได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ในปัจจุบันนะครับกลุ่มของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันได้รับการยอมรับมากขึ้นนะฮะอย่างน้อยก็คืออยู่ในฐานะ asset นะฮะเริ่มมี อี ที เอฟ ของ Bitcoin มีการลงทุนกัน หรือว่าหลายๆ คนก็เริ่มยอมรับอย่างเช่น Tesla หรือว่า Celebrity หลายๆ คนเนี่ยครับก็เริ่มที่จะรับค่าจ้างเป็น Bitcoin ได้ครับส่วนในฝั่งของรัฐบาลหรือว่าธนาคารกลางเนี่ยครับก็เริ่มเอาระบบของบล็อกเชนเนี่ยมาปรับใช้กับสกุลเงินที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนะครับอย่างเช่นธนาคารกลางสหรัฐนะครับก็มีความพยายามที่จะออก Fed Coin ออกมานะครับด้วยความร่วมมือกันระหว่างเฟดกับสถาบัน เอ็ม ไอ ที นะครับเพื่อพัฒนาระบบของดิจิตอลดอลลาร์ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าตัว digital currency เนี่ยที่มันเป็นเงินของรัฐบาลกลางนะครับเริ่มเอาระบบของบล็อกเชนเข้ามาใช้ ส่วนฝั่งของคริปโตเคอเรนซีนะฮะก็มีการเอามาใช้งานจริงๆ เริ่มซื้อของได้แล้วนะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่า สองคำนี้มันมีความหมายที่คล้ายกันมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะจนใช้กันอย่างสับสนทำให้ล่าสุดนะครับเว็บไซต์ Investopedia เนี่ยได้เอาคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ digital currency นะครับโดยเขาได้อธิบายว่า เหรียญคริปโตเคอเรนซีทุกเหรียญเนี่ยเป็น digital currency ครับ แต่ว่าไม่ใช่ digital currency ทุกอย่างนะฮะที่เป็นคริปโตนะครับ ความหมายก็คืออะไร ถ้าคุณพูดคำว่า digital currency เนี่ย คุณสามารถใช้อธิบายตัวของดิจิตอลบาทดิจิตอลดอลลาร์ได้ หรือมันคุณอาจจะหมายถึงกลุ่มของคริปโตเคอเรนซีที่เป็น Bitcoin Ethereum อะไรเงี้ยก็ได้ครับ แต่ถ้าคุณพูดคำว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ย คุณจะเน้นเฉพาะเจาะจงเฉพาะสกุลเงินที่ใช้ระบบของบล็อกเชนหรือว่าเทคนิค cryptography ในการยืนยันตัวตนอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือมันก็คือการจำกัดความเฉพาะกลุ่มเงินที่มันไม่ต้องอาศัยตัวกลางอะนะฮะ ฉะนั้นถ้าให้สรุปคลิปคลิปนี้นะฮะ ถ้าคุณพูดคำว่า digital currency นั้นก็จะหมายถึงสกุลเงินทุกๆอย่างฮะที่มันอยู่ในระบบเครือข่าย network ฮะไม่ได้มีตัวตนเป็นเหรียญเป็นธนบัตรอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็จะหมายถึงกลุ่มของดิจิตอลดอลลาร์ดิจิตอลหยวนอย่างเงี้ยหรือว่ารวมกลุ่มคริปโตเคอเรนซีที่เป็นบิตคอยน์ Ethereum อย่างเงี้ยด้วยนะครับ ก็คือรวมทุกอย่างเลย แต่ถ้าคุณใช้คำว่าคริปโตเคอเรนซีนั้นมันจะเป็นการเฉพาะเจาะจงไปถึงสกุลเงินที่ใช้ระบบบล็อกเชนในการยืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งความต่างก็คือพวกสกุลเงินเหล่านี้มันจะไม่จำเป็นต้องใช้ตัวกลางในการยืนยันตัวตนนะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆ ที่น่าจะไขข้อข้องใจให้หลาย ๆ คนนะครับ แล้วก็เอาคำศัพท์เหล่านี้ไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็วันนี้จะเป็นคอนเทนต์ที่อาจจะไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ แต่ว่าเพื่อความเข้าใจตรงกันก็เลยต้องทำคลิปออกมาอธิบายครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้ทางการเงินในโลกอนาคตนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Digital Asset Live เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ